พี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดสิบหกแล้วของร้านนัทพระเครื่องค่ะพี่ช่วงนี้นะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่แล้วก็กดติดตามนัดหน่อยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะกดติดตามแม่ค้าเอาไว้แต่ถ้าไม่ชอบเราไม่ว่ากันนะคะพี่กดผ่านก็ได้นะพี่ค่ะค่ะพี่ฝาก ช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยสแกน คิว อาร์ Code นะคะพี่หรือเพิ่มเพื่อนโดยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า นะคะพี่เก้าสิบแปดนะคะพี่ร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่โปรไฟล์เดียวกันนะคะพี่พี่ขาแจ้งโปรโมชั่นนะคะพี่พระนะคะพระบูชานะคะพี่พี่ท่านใดเช่าหาพระบูชาไปนะคะพี่ขาหนึ่งองค์นะคะพี่แถมปิดตาหลวงปู่โต๊ะไปให้หนึ่งองค์ค่ะพี่เลือกมาเลยนะคะพี่ต้องการปิดตาเนื้อไหนนะคะพี่นะคะพี่มีนะคะสองเนื้อนะขาวกับดำนะคะพี่ขาค่ะพี่ชอบเนื้อไหนพี่แจ้งแม่ค้าได้เลยค่ะโปรโมชั่นยังมีไม่เยอะนะคะพี่ค่ะสำหรับพี่ที่ปิดพระครบ หนึ่งพัน นะคะก็แถมเช่นกันนะคะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นของทางร้านมีทุกวันนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อย สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ค่ะ อ่าบริการโอนเงินนะคะพี่ระบบโอนเงินนะเราจัดส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ทางร้านนะคะแจ้งก่อนนะคะจะจัดสินจัดส่งสินค้าโดยไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะพี่นอกจากพี่ปิดระบบโอนเงินสดนะคะแม่ค้าจะส่งตามพี่บอกนะคะว่าพี่อยากได้บริษัทอะไรนะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่มาชมพระองค์แรกกันก่อนค่ะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขาเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่สวยงามมากค่ะเนื้อแบบนี้เลยพี่ชมนะด้านขออภัยนะคะพี่ถ้าเป็นพระสองกษัตริย์หรือพระที่มีสีสองสีนะคะพี่ไฟจะวิ่งอย่างเงี้ยค่ะต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะพี่ขา แป๊บหนึ่งนะคะพี่ เป็นอุปสรรคมากค่ะเวลาที่เราไลฟ์พระ ที่เป็นสองกษัตริย์เนี่ยค่ะพอยกขึ้นมานะคะพี่จะเป็นเช่นนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเห็นไหมจ๊ะ <laughs> หรือว่าพุทธคุณท่านแรง นะคะพี่นี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่นะขอให้พี่ทนแป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่นิ่งแล้วนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะวัดขนาดให้ให้ชมรอบๆองค์พระก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาวัดขนาดนะแม่ค้าจะตั้งองค์พระไว้แล้ววัดนะคะพี่เพื่อเห็นความชัดเจนนะคะพี่ค่ะถ้าอย่างนี้ไฟวิ่งแม่ค้าสามารถหยุดกล้องได้ค่ะเวลาพี่ชมแบบนี้นะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่องค์นี้สวยงามมากนะคะพี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ค่ะเน้นย้ำเป็นเนื้อสองกษัตริย์ขนาดนะคะพี่ขนาดขององค์พระนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าซูมให้เห็นตรงนี้นะคะพี่ค่ะนี่ใช้กล้อง สาม เอ็กซ์ ซูมเข้าไปนะคะพี่จะเห็นที่พศนะคะพี่สองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ค่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ค่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะแม่ค้าจะซูมให้เห็น ตรงสัญลักษณ์ท่านนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อโสธรนะคะพระนะคะพี่ผ่านการใช้งานมานะคะพี่ค่ะตามกาลเวลาเลยค่ะพี่นะนี่แม่ค้ายกแบบนี้นะคะพี่นี่ พี่ชมองค์รอบๆองค์พระนะคะย่อลงมานะขนาดที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ พระยังมีความสวยงามชัดเจนอยู่เลยค่ะพี่ขาคมชัดเจนนะคะพี่ค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ชมนะพี่ชอบนะพี่สแคปภาพเข้ามาในไลน์ได้ค่ะพี่ขาสำหรับพี่ท่านใดนะคะที่ติดตามกดติดตามแม่ค้านะคะเพื่อชมพระบูชานะคะในหนึ่ง อี พี นะคะพี่จะมีตลอดเลยนะคะพี่ขาจะมีในหนึ่ง อี พี จะมีพระบูชาตลอดนะคะพี่ไม่หนึ่งองค์ก็สององค์นะคะพี่แล้วแต่ความสะดวกของแม่ค้าช่วงนี้นะคะพี่ อี พี ช่วงเย็นนะคะแม่ค้าของงดไปก่อนนะคะพี่เพราะป่วยสะสมเลยค่ะพี่ไม่หายสักทีเลยนะคะพี่ขาพี่ทักข้อความเข้ามารอสักครู่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายภาพให้โอเคค่ะนี่นะคะชัดเจนนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดนะเพื่อที่ว่าวัดแบบนี้นะพี่ได้ไม่เสียสายตาเนาะเวลาไฟมันสะท้อนนะคะต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะถ้าแม่ค้าตอบช้านะคะพี่หน้าตักนะเท่าตามที่พี่เห็นเลยพี่เห็นไหมจ๊ะหน้าตักตามนี้เลยจ้ะชัดเจนไหมพี่เห็นนะจ้ะประมาณนะคะโดยประมาณคือห้านิ้วนะคะที่ ข้อศอกหลวงพ่อนะคะหัวเข่าหลวงพ่อนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วเนาะประมาณนะส่วนสูงนะคะเดี๋ยวแม่ค้าวัดให้ทีต้องขออภัยนะคะที่ต้องจับพระแบบนี้นะขออภัยค่ะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะพี่ฐานสุดท้ายถ้าฐานแรกนะคะเป็นที่หลวงพ่อนั่งนะคะหกนิ้วค่ะฐานสุดท้ายเก้านิ้วกว่านะคะพี่เกือบสิบนิ้วนะคะค่าหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะ อี พี ที่แปดสิบหกนะคะพี่จำให้แม่ค้าด้วยค่ะพี่ขาหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะ สองพัน บาทค่ะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่เป็น สองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะชมพระเก่าพระกุค่ะ เนื้อแบบนี้ค่ะเนื้อหาแบบนี้นะคะพี่นั่งประทานพรแบบนี้นะคะพี่นั่งแท่นแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าวัดให้นะคะชมรอบๆองค์พระก่อนนะคะพี่ขา นี่ค่ะด้านข้างนะคะ ด้านหลังองค์พระนะคะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้ะ ใต้ฐานองค์พระนะคะเป็นแบบนี้จ้ะด้านข้างอีกข้างนะคะขออภัยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชมด้านหลังนะคะด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้จ้ะนั่งประทานพรแบบนี้ค่ะเป็นพระกุนะคะพี่เก่ามากค่ะมีคราบนะคะคราบกุเก่าๆแบบนี้ค่ะตามที่แม่ค้าบรรยายนะคะบรรยายเพื่อให้พี่เห็นภาพเนาะต้องขออภัยนะคะถ้าการพูดไปแล้วไม่ถูกใจพี่ท่านใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานองค์พระนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เป็นดินไทยแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะพี่ขารอแป๊บหนึ่งนะ ค่ะ เวลาเป็นพระแบบองค์พระที่เป็นสองสีอะค่ะพี่สองกษัตริย์อะค่ะพี่จะสะท้อนไฟค่ะพี่ค่ะหน้าตักนะคะพี่หน้าตักขององค์พระนะอยู่ที่สี่ สามนิ้วกว่าๆไม่ถึงสี่นิ้วค่ะพี่นั่งประทานพรนะคะพี่ขาส่วนสูงนะคะต้องขออภัยนะที่แม่ค้าต้องจับแบบนี้ค่ะส่วนสูงอยู่ที่เก้านิ้วเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก้านิ้วนะคะพี่ เก้านิ้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยววัดอีกทีเนาะพี่เพื่อความแน่ใจจ้ะพี่จ๋านี่นี่นะคะด้านหน้าขององค์พระนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะฐานล่างตรงที่ขานะคะสองนิ้วกว่าค่ะส่วนสูงนะคะเดี๋ยวแม่ค้าวัดอีกทีนะคะพี่ ขออภัยนะคะ ช้าไปหน่อย เก้า นิ้วค่ะพี่ค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ สวยมากค่ะ ไปนั่งประทานพรอย่างนี้นะคะพี่ขาค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย นะคะ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะพี่ขา นะคะ ไม่ทราบนะว่าพระท่านชื่ออะไรนะคะพี่ ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะคะพี่ ชมรอบๆอีกครั้งนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังองค์พระนะคะ ค่ะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะพี่ขา ค่ะ สวยงามค่ะพี่ ศิลปะสวยงามมากเลย หน้าตานะคะ ประทานพรค่ะ ประทานพรนะคะพี่ขาค่ะ อ่า จบไปแล้วค่ะ พระบูชาค่ะ ต่อไปมาชมเครื่องรางของเรานะคะพี่ เป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดฟอกข้างค่ะ หลวงพ่อโพค่ะพี่ขา ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดต้องขออภัยค่ะ ความยาวนะคะ อยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ รอบนะคะ รอบตรงนี้อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วค่ะพี่ขา หนึ่ง หนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วนะคะพี่ ค่ะ พี่ท่านใดทักข้อความมาต้องขออภัยนะคะ แม่ค้ากำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะคะ พี่ขา นี่ค่ะ เก้า นิ้วนะคะ พี่ชัดเจนแบบนี้เลย เดี๋ยวแม่ค้าปรับกล้องให้ก่อนนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อโพนะคะ พี่ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินท่านละค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ ถ้าแม่ค้าจำผิดนะคะ ต้องขออภัยค่ะ เป็นฟอกข้างนะคะ พี่เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ขา ค่ะ เก้า นิ้วค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ กล้องมันไม่ชัดนะคะพี่ เอาความชัดเจนเนาะ แป๊บนึงนะคะพี่ ขอปรับอีกทีนึงนะ โอเค ค่ะพี่ เก้า นิ้วค่ะ ชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ ด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วเศษๆค่ะ นะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะของตะกรุดนะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะพี่ขา เก้า นิ้ว เอ๊ะ แป๊บนึงนะคะ อ๋อ ใช่ๆค่ะ พี่ขอโทษนะคะพี่ นี่ค่ะ เก้า นิ้วค่ะ เก้า นิ้วชัดเจนเลยค่ะพี่ค่ะ เก้า นิ้วนะคะ ค่ะ สำหรับตะกรุดนะคะ ค่ะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นฟอกข้างนะคะ ของหลวงพ่อโพนะคะ ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินท่านนะคะพี่ขา ถ้าแม่ค้าจำผิดต้องขออภัยค่ะ นี่ เก้า นิ้วนะคะพี่ เก้า นิ้วค่ะ โอเค ชัดแล้วจาก เก้า นิ้วนะจ๊ะพี่ จ้ะ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ อี พี นี้ เจ็ดร้อย บาทเลยจ้ะพี่ ลดราคาสุดๆไปเลยนะจ๊ะพี่ ค่ะ เจ็ดร้อย บาทจ้ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ค่ะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ เจ็ดร้อย บาท ต่อไปนะคะพี่ เป็นไปค่ะ ไป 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 ค่ะ แม่ค้าเน้นย้ำนะคะ เป็นไปนะคะ หัวมังกรค่ะ หัวมังกร ค่ะ เป็นเนื้อเงินยวงค่ะ เนื้อเงินเก่าจ้ะพี่จ๋า เนื้อเงินเก่าเลย แบบนี้เลย สภาพสวยงามแบบนี้เลย ของเก่าเก็บมาอย่างดีนะคะ เจ็ดร้อย บาท เช่นกันค่ะพี่ขา เจ็ดร้อย บาท นี่มีพลอยแดงพลอยเขียวนะคะ หัวมังกรค่ะพี่ขา หัวมังกร เจ็ดร้อย บาท ต่อไปนะคะพี่ ไม่ทราบที่เลย นี่เลย นี่เขาเรียกอะไรนะ หนังเสือค่ะพี่ขา นี่ ไม่ทราบที่นะคะ พี่ไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่อไสวหรือเปล่า แต่แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะพี่ เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะ เจ็ดร้อย บาท อี พี นี้นะ ลดพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ เจ็ดร้อย บาท ต่อไปนะคะพี่ขา นี่ชมตะกรุดนะคะ นี่มีจานเรียบร้อยเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่บุญค่ะพี่สวยๆแบบนี้จ้ะ พี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะเดี๋ยวชมข้างหลังว่ามีจานไหมนะคะพี่ นี่ค่ะหลวงปู่บุญนะคะพี่วัดกลางบางแก้วนะคะใช้แขวนหน้ารถนะคะสวยงามมากนะคะพี่มีหลวงพ่อไปด้วยแล้วอุ่นใจนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ อี พี นี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หมดแล้วนะคะเครื่องรางอ๋อยังเหลือค่ะเหลือค่ะเหลือค่ะหนึ่งชิ้นค่ะปลักขิก ปลักขิกหลวงปู่รอดวัดในโรงค่ะเป็นเบี้ยหอยนะคะพี่เป็นเบี้ยหอยสามารถร้อยเชือกได้ค่ะแขวนที่เอวได้นะคะพี่หรือคล้องตรงไหนแล้วแต่เราสะดวกนะคะพี่สามารถร้อยเชือกได้นะคะมีรูมีช่องให้ร้อยเชือกค่ะเดี๋ยวพูดไม่สุภาพนะคะพี่นี่ค่ะขนาดนะคะเดี๋ยวแม่ค้าวัดให้เลยจะพี่จ๋ารอแป๊บนะจ๊ะพี่นี่ขนาดนะคะ ค่ะพี่ขาสามนิ้วจ้ะ กล้องไม่ค่อยจะเป็นใจกับมือแม่ค้าเลยสามนิ้วจ้ะพี่สามนิ้วจ้ะ นะคะพี่ขาสวยนะคะพี่องค์นี้สวยมากเลยร้อยเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบหกนะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเราเลยจ้ะพี่สมเด็จวัดระฆังค่ะพี่สององค์นี้นี่อันนี้เป็นปกโพป่ะคะ ใช่ไหมคะขอดูหน่อยนี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะ องค์ที่หนึ่งนะสามร้อยบาทนี่พี่พี่ชมดูนะเนื้อหาสวยงามแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่พี่ว่าสวยหรือเปล่าแม่ค้าไม่แน่ใจแต่แม่ค้าว่าสวยแล้วค่ะความรู้แม่ค้ามีน้อยสามร้อยบาทจ้ะองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองนะคะพี่ค่ะองค์ที่สอง นะคะพี่ค่ะองค์ที่สองจ้ะพี่จ๋านี่ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะ องค์ที่สองนะคะพี่ท่านใดชอบนะ จัดเลยจ้าอย่าเสียเวลาจ้ะพี่โปรโมชั่นนะสององค์ห้าร้อยจ้ะพี่จ๋านี่องค์ที่ องค์ที่สามนะคะพี่สวยๆแบบนี้คราบเดิมๆจ้ะพี่ แม่ค้าพูดไปต้องขออภัยนะคะกลัวหมดเวลาค่ะพี่ขา ใต้ฐานจะแบบนี้จ้ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อไปองค์ที่สี่นะคะพี่ อี พี นี้มีถึงหกองค์ด้วยกัน องค์ที่สี่นะคะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะด้านหลังค่ะสามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อย องค์ที่ห้าจ้ะพี่องค์ที่ห้าเป็น วัดเกศชโยจ้ะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะพี่ไม่ควรพลาดเลยสามร้อยเท่านั้นด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่นี่แม่ค้ามีเวลาจะซูมให้พี่เห็นชัดเลยจ้ะ สามร้อยเท่านั้นค่ะแม่ค้านะคะความรู้น้อยนะคะพี่พยายามบรรยายตามภาพที่เห็นเป็นวัดเกตเช่นกันจ้ะพี่จ๋าองค์ที่สองนะ อี พี นี้วัดเกตสององค์นะจ๊ะพี่จำให้ด้วยนะ ค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขานี่ค่ะตามนี้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้จ้ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะสำหรับ อี พี ที่แปดสิบหกค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะวัด พระสมเด็จมีด้วยกันหกองค์ต่อไปมาชมนี่จ้ะห้วยเขนจ้ะฐานสูงยันอุนะจ๊ะพี่นี่ เนื้อแบบนี้เลยสวยแบบนี้เลยจ้ะ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกข้างค่ะพี่ขานี่ใต้ฐานมียันอู่นะคะ องค์นี้เป็นห้วยเขนพิมพ์ฐานสูงนะคะ พี่พิมพ์ฐานสูง สวยงามจ้ะพี่จ๋าฐานสูงนะคะ ค่ะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะ เป็นองค์ที่สองห้วยเขนค่ะพี่ขาแต่เป็นฐานเตี้ยนะคะ พี่หรือฐานปกตินี่แหละค่ะด้านข้างนะ มีรอยบางบ้างที่แขนนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้า ห้วยเขนนะ ตามตำราเขาละค่ะพี่ขาต้องมีรอยบ้างนะคะพี่ <laughs> แม่ค้าก็จำเขามาต้องขออภัยนะคะ พี่จำพี่กูมาค่ะ พี่กูเกิลถ้าผิดพลาดแล้วต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะ พี่ขาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ พี่ขานี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานปกติหรือพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะ พี่ขาใต้ฐานเป็นยันอูแบบนี้ค่ะห้วยเขนองค์ที่สองนะคะ พี่พี่ช่วยจำให้แม่ค้าด้วย อี พี ที่แปดสิบหกนะค่ะ ต่อไปนะคะ พี่เน่เป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ ผ้าห่อศพค่ะพี่ค่ะผ้าห่อศพนะคะ เครื่องรางนะคะ พี่เครื่องรางเก่านะคะ พี่นี่แบบนี้เราจะได้มาแบบนี้สามร้อยจ้ะพี่ค่ะผ้าห่อศพต่อไปนะคะ พี่เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนะนี่เก่าๆแบบนี้นะคะ ผ่านการใช้มานะคะ พี่ด้านหลังเป็นหลังแบบนะจ๊ะพี่สามร้อยเช่นกันจ้าต่อไปนะคะ พี่ขาเป็นพระเขาเรียกอะไรคะขุนแผนจ้ามีตะกรุดนะ ด้านหลังมีชื่อท่านจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ้ะค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าต่อไปเป็นเจ้าสัวจ้ะพี่จ๋าเจ้าสัวเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะนี่สวยๆแบบนี้นะคะ พี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะต่อไปเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋านี่เสื้อเกราะฝั่งธนของเรานะคะ พี่นี่จ้าสายเหนียวหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่ฟองสี่เจ็ดแปดนะจ๊ะพี่จ๋านี่เสื้อเกราะฝั่งธนนะสวยงามค่ะพี่ชัดเจนอยู่เลยดูสิสวยงามมากเลยสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นท่ากระดานค่ะพี่ท่ากระดานนะองค์เล็กๆองค์ไม่ใหญ่มากเลยขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ใส่ตลับหน้าพร้อมขึ้นคอเลยสามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่สามร้อยบาทสำหรับท่ากระดานนะคะกุศรีสวัสดิ์นะจ๊ะพี่นะนี่กุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะจ๊ะพี่จ๋าค่ะพี่พี่ชมขุนแผนปู่ทิมองค์นี้นะสวยมากเลยเนี่ยเนื้อหานะมวลสารสวยงามมีหลากหลายสีเลยจ้ะพี่จ๋านี่เป็นตะกรุดคู่นะจ๊ะพี่ตะกรุดคู่นะตะกรุดคู่แบบนี้ในระยองนะจ้ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะองค์นี้สวยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นพระเลี่ยมมาค่ะพี่ค่ะเป็นสีวลีค่ะพี่เหมือนสีวลีนะข้างหลังเป็นเนื้อแบบนี้นะหลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทอุ้ยขออภัยค่ะขออภัยค่ะหน้ามืดขออภัยนะคะพี่เวลาเราอยู่กับไฟนานๆเราก็จะหน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นจันลอยจ้ะพี่จ๋าจันลอยนะเดี๋ยวแม่ค้าจะปรับขนาดลงมานะคะพี่เพื่อให้พี่เห็นความชัดเจนขององค์พระว่าใหญ่นะคะพี่ขึ้นคอได้เลยจันลอยหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่สามร้อยจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะจันลอยนะสวยมากนะจ๊ะพี่ยังเห็นรูปท่านชัดเจนจ้ะจันลอยจ้ะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นหมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปเป็นเรื่องที่องค์ละห้าร้อยจ้ะนี่ นี่จ้ะพระพุทธจ้ะหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่เอ้ยหลวงพ่อกล้วยพูดผิดอีกละขออภัยจ้ะหลวงพ่อกล้วยนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้าขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบที่เลยนะคะไม่ทราบเลยจริงๆได้มาแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะเป็นขี้ช้างหรือเปล่าจ๊ะพี่นี่ขี้ช้างนะของหลวงพ่อเดิมนะพี่ศักดิ์สิทธิ์นะห้าร้อยบาทจ้ะค่ะพี่ต่อไปเป็นภาพถ่ายค่ะภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะ อี พี นี้นะรถฝุดๆไปเลยติดกระจกนะจ๊ะพี่เรียกภาพถ่ายติดกระจกนะข้างหน้ามีกระจกนะจ๊ะพี่ชัดเจนแบบนี้เลยส่องสะท้อนเลยจ้ะพี่จ๋านี่ข้างหลังนะเป็นแบบนี้โบราณแบบนี้นะจ๊ะเป็นกระจกนะห้าร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้ห้าร้อยบาทค่ะพี่หาต่อกันด้วยนี่จะเชือกถักหลวงพ่อเดิมจ้ะคนโบราณนะคะพี่เขาไม่มีตลับใส่เหมือนเราหรอกจ้ะพี่เก่าๆแบบนี้นะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมนะพี่ท่านใดชอบนะไม่ชัดเจนในองค์พระอยู่แล้วจ้ะเพราะเขาห่อเชือกมาถักเชือกมาแบบนี้จ้ะพี่ขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะพยายามซูมนะก็ยังเห็นหน้าหลวงพ่อนะพี่ของใช้มานะห้าร้อยบาทจ้ะเก่าๆเลยจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นสีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะนี่ยกชุดแบบนี้เลยปิดปุ๊บนี่วัดละหารไร่ระยองชัดเจนเลยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่นี่ได้ครบเลยตะกรุดคู่แล้วก็มีแผ่นจานหลวงพ่อนะจ๊ะสัญลักษณ์ของหลวงพ่อนะจ๊ะแล้วก็พร้อมตลับปิดไปอย่างนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนะนี่องค์ลอยเก้าเจ็ดนะพี่นะมีตะกรุดนะนี่ฝังอย่างนี้จ้ะตะกรุดตรงใต้ฐานอย่างนี้จ้ะพี่นี่จ้ะอย่างนี้จ้ะพี่พี่ดูนะนี่จ้ะแต่พี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ก็หมดลงแล้วต่อไปพี่มาชมนี้ก่อนเลยองค์แรกก่อนเลยคุณแม่คุณแม่ของลูกๆนะคะพี่แม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะนี่จะคมแบบนี้ค่ะอันปาก้าค่ะพี่ค่ะอันปาก้านะคะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยเป็นเนื้ออันปาก้านะคะพี่ข้างหลังเป็นจานแบบนี้คุณแม่ของเรานะคะแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะแม่เมตตาสูงจ้ะพี่อยู่ใครก็ร่มเย็นเป็นสุขนะจ๊ะพี่แม่นะจ๊ะพี่แม่ชีบุญเรือนต่อไปนี่จ้ะพี่จ๋านี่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 แม่ค้าขอดูหน่อยยังไม่เห็นชัดเลยนี่หลวงปู่ดูนะคะพี่หาพิมพ์ยืนนะคะนี่จ้าพี่นี่นี่นี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทสำหรับหลวงปู่ดูนะคะพี่พิมพ์ยืนนะสวยนะพี่นะดูสิค่ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะเป็นมีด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 นี่มีดตามนี้เลยวัดท่าซุงแป๊บนึงนะคะพี่เนี่ยพอเราไปจับกล้องแล้วเป็นแบบนี้เลยกล้องจะไม่ชัดให้เราเลยแป๊บนึงนะคะพี่ขาต้องขออภัยนะจ๊ะแป๊บนึงนะเห็นไหมคะขออ่าชละชละเดี๋ยวจ้ะพี่มีอุปสรรคกับกล้องมากนะแม่ค้าเนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้ค่ะพี่นี่ พ่อปู่ฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่พ่อปู่ฤาษีลิงดำ นี่ จ้ะ โอเคนี่จ้ะชัดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะ มีโตนะจ๊ะพี่วัดท่าฟุงนะนี่แบบนี้เลยจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีใส่สัตหีบจ้ะพี่สัตหีบนะเขามีวัดบอกไงแม่ค้ารีฟาร์มไงนี่ห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ในงานหล่อนะจ๊ะพี่จ๋านี่พศเจ็ดสาม เจ็ดร้อยบาทจ้าสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาท ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อเกษมค่ะเป็นเหรียญอย่างนี้นะคะพี่ขา กะไหล่ทองสวยๆแบบนี้ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ เป็นแบบนี้เลยนี่หนึ่งหกนะคะพี่หนึ่งหกด้านข้างนะคะ แม่ค้าเรียกเป็นเหรียญระฆังนะคะพี่ขารูปเป็นระฆังถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะคะพี่ สวยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะเจ็ดร้อยบาทนะสำหรับหลวงพ่อเกษมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นี่ใส่กล่องให้แบบนี้นะคะถ้าพี่ท่านใดปิดนะต่อไปนะคะพี่เป็นตะกรุด ตะกรุดจ้าหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋านี่ นี่นี่นี่เก่าๆแบบนี้จ้ะพี่นี่นี่เก่าๆแบบนี้เลยจานหลวงพ่อชัดเจนเลยเนี่ยพี่ นี่มีจานแบบนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะพี่นี่ สวยมากเลยหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เจ็ดร้อยเท่ากันค่ะเจ็ดร้อยนะคะพี่ นะคะจะใส่กล่องห่อไปได้อย่างดีเลยค่ะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดนะจ๊ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋า ค่ะพี่ต่อไปมาชมแพะแพะ นี่แพะหลวงพ่ออ่ำนะจ๊ะพี่มีจานแบบนี้ใส่ กรอบมาแบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทแพะนะจ๊ะ ต่อไปเป็นนี่จ้ะอันนี้จะเป็นงานนะจ๊ะหลวงพ่อเดิมจ้ะ สิงห์สามขวัญนะคะนี่จ้ะงาแกะสิงห์สามขวัญนะคะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ อันนี้จะแพงนะจ๊ะพี่อันนี้จะแพงหน่อย อันนี้พันสองนะพี่จ้ะเป็นงานะจ๊ะพี่เป็นงานะแม่ค้าขอเน้นย้ำเป็นงาพันสองจ้ะต่อไปชมเต่าจ้ะพี่เต่าหลวงปู่ศุกร์ มีปกของหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะพี่หลวงปู่ศุกร์นะจ๊ะพี่นี่เต่าหลวงปู่ศุกร์นะพี่ดูนะมีรอยจานนิดๆหน่อยๆยังเห็นอยู่เลือนลางจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับเต่าตัวนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะหลวงปู่ศุกร์นะจ๊ะพี่ จ้าต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่ง พระกิ่งนะจ๊ะพี่พระกิ่งเวสสุวรรณนะคะพี่นี่ นี่ วัดจุฬามณีนะคะพี่วัดจุฬามณีนะคะพี่ วัดจุฬามณีนะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับพระกิ่งวัดจุฬามณีนะคะพี่มีเสียงกิ่งนะคะมีเสียงกิ่งดังกริ๊งกริ๊งค่ะชัดเจนค่ะต่อไปเป็นกิ่งหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขากิ่งหลวงพ่อกวยนะ นี่กิ่งหลวงพ่อกวยมีเสียงกิ่งเช่นกันค่ะพี่วัดโกสิทธารามนะคะโกสิทธารามนะหลวงพ่อกวยชุติทโลนะคะพี่ขานี่ใต้ฐานเป็นยันหลวงพ่อนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาสำหรับ อี พี นี้นะคะยังเหลืออีกหนึ่งคู่ค่ะหลวงปู่ทวดนะคะยกคู่ไปเลยจ้ะพี่วัดช้างให้นะคะพี่ใส่ตลับมาเดิมๆเก็บอย่างดีแบบนี้ยังมีคราบอะไรอยู่เลยจ้ะพี่จ๋าเก่ามากค่ะเจ้าของเดิมเขาเก็บไว้แบบนี้แล้วจ้ะพี่นี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาค่ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะสององค์ยกคู่ไปเลยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมใกล้ๆนะว่าพอย่อขนาดลงมาจะเป็นแบบนี้ขึ้นคอได้เลยเจ็ดร้อยบาทสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ขา อี พี ที่อ่าแปดสิบหกขออภัยค่ะแม่ค้าจำผิดอยู่เลยฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้แม่ค้าหน่อยนะคะพี่ขาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าพี่ท่านใดชอบนะคะกดไลค์ไว้เลยค่ะไม่ชอบเราผ่านนะคะพี่ขาเราผ่านเนาะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะวันนี้นะคะพี่ชมแล้วพี่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะวันข้างหน้าพี่ชอบทักแม่ค้าได้นะคะฝากช่องทางติดต่ออีกหนึ่งครั้งค่ะนี่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะพี่ขาเพิ่มเบอร์เพิ่มเบอร์นะคะเบอร์มือถือนะคะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าแม่ค้าชื่อนัทนะคะโทรมาบอกเลยสวัสดีนัทครับอย่างนี้นะคะจะรู้เลยค่ะเป็นร้านนัทชื่อนัทนะคะไม่ใช่ชื่ออื่นนะคะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ